สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทาง FC หมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หมอลำสาว ไม่พอใจบอสบิ๊ก หลังเห็นทำสิ่งนี้ ลั่น ไม่สงสารลูกบ้างเหรอ ป๊าด พี่น้อง มันมีประเด็นนี้หยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจนะครับ แม่นิกกี้เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ ผ่านเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ติ่งบอกตาจ้อยไปกินข้าวกับเพื่อน ทำไมไม่เห็นใจลูกบ้างนะครับ ลูกจะคิดยังไงนะครับผม สตินะยาย เขาไปกินข้าว นั่งกินข้าวเฉยๆ ไม่ได้กอดหอมกันออกไลฟ์สดนะครับ ยาย เจ้าเฒ่ากะเฒ่าแบบมีสติแน่ยายนะครับผม กะแม่นิกกี้กะเตือนนั่นแหละครับ เตือนสติ FC นะครับ เขาแค่ไปกินข้าวกันซื่อๆ สิมาบอกว่าบ่เห็นใจลูก บ่สงสารลูกบ้างหรือได้จั่งใดนะครับ สตินะยายนะครับผม หลังจากนั้นก็มี FC นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ส่วนมากก็บอกว่า บัดทั้งฝั่งแม่น่ะนะ ทั้งกอดทั้งหอมกัน คือบ่เห็นว่าอีหยัง คือบอกว่าน่ารัก แต่ว่าฝั่งพ่อแค่ไปกินข้าวซื่อๆ ก็หาว่าบ่สงสารลูกติ บ่เห็นใจลูกติ ประมาณนี้เนาะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นคอมเมนต์บอกว่า บัดแม่มีผัวใหม่ คือบ่สงสารลูก คนเฮาน้อ เว้าหยังบ่คิดนะครับ FC ท่านต่อมานะครับ บอกว่า แหมแหมแหม ที่อีมาลีมีผัวใหม่ จักจูบจักหอม เสือกบอกว่าน่ารัก อีเขมรเอ้ยนะครับ เพิ่นก็บ่ได้หมายถึงผู้ใดนะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอีมาลีเนาะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านสุดท้ายบอกว่า ก็แค่ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อน เขาไม่ได้ไปนั่งจกกันซะหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ FC บอสบิ๊กก็ฟาดกลับทันทีนะครับ หลังจาก FC หมอลำสาวไม่พอใจนะครับ ที่บอสบิ๊กไปทานข้าวกับเพื่อน บอกว่าไม่สงสารลูกบ้างเหรอ ไม่เห็นใจลูกบ้างเหรอ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ